โจเอล มาติป จากค่าตัวศูนย์บาทสู่นักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ โจเอล มาติป เซ็นเตอร์แบ็กสายพลิ้วของลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดแจ่มตลอดการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ พาทีมเก็บได้ สิบสอง แต้มเต็มๆจาก สี่ นัด หรือพูดง่ายๆว่าชนะรวดทุกนัด พาลิเวอร์พูลไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบติดๆ กองหลังทีมชาติแคเมรูนลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลทุกนาทีในเกมลีก โดยเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ สอง ประตูต่อศูนย์ แถมยังทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย บุกไปเฉือนชนะเบิร์นลี่ได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เปิดรังแอนฟิลด์ถล่มลีดยูไนเต็ดไปราบคาบ หก ประตูต่อศูนย์ ในนัดนี้เองโจเอล มาติปทำได้ หนึ่ง ประตูอีกด้วย และเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้มาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง พาลิเวอร์พูลเก็บได้ สิบสอง แต้มจาก สิบสอง แต้มเต็ม ทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์และเก็บคลีนชีทได้ สาม นัด ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากครับ ฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ โจเอล มาติปยืนจับคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดได้อย่างแข็งแกร่ง เก็บกินลูกโด่งได้แทบทั้งหมด มีลูกบ้าในการเติมเกมรุก ดักบอลตัดบอลได้อย่างเฉียบขาด แถมยังมีทีเด็ดจากลูกโด่งยามที่ทีมได้ลูกเตะมุมอีกด้วย ถือว่าลงตัวอย่างมากครับกับการยืนคู่ฟานไดตลอด สี่ นัดในเดือนกุมภาพันธ์เฉพาะเกมพรีเมียร์ลีก โดยเสียไปเพียง หนึ่ง ประตูเท่านั้นจากบอลแฉลบบล็อกของโจเอล มาติปในนัดที่เอาชนะนอริชซิตี้ได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนั่นเอง โจเอล มาติป เจ้าของหมายเลขเสื้อเบอร์ สามสิบสอง ของทีมได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจากชาลเก้ศูนย์สี่มาอย่างลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก และยังเป็นนักเตะทีมชาติแคเมรูนคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้อีกด้วย โจเอล มาติป ถือเป็นนักเตะคนที่สามของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือน ต่อจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนครับ โดยที่โจเอล มาติปได้รับการโหวตเอาชนะเชอดัมกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตัน แฮร์รี่เคนยอดดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไรอันเฟเซอร์ มิดฟิลด์ฟอร์มฮอตของนิวคาสเซิล เบนมีกองหลังของเบิร์นลี่ และวิลเฟรดซาฮาปีกตัวจี๊ดของคริสตัลพาเลซในการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในเดือนต่อๆไปนักเตะของลิเวอร์พูลจะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกครับ ให้ทั้งทีมทำผลงานที่ดีที่สุดออกมา และเหล่านักเตะขอให้ท็อปฟอร์มกันทุกๆคน เพราะการไล่จี้แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ห่างมากนักก็มีโอกาสเข้าใกล้มากขึ้นในทุกๆเกม หากนักเตะทำผลงานส่วนตัวกันได้ดีทุกๆคนแล้ว ผมเชื่อว่าผลงานของทีมก็จะออกมาดีด้วย เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้เหล่านักเตะงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาโชว์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของศึกพรีเมียร์ลีก และไล่จี้ช่องว่างของคะแนนให้ลดลงเพื่อก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ